กลับมา The People Show ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะ
กลับเข้าสู่ ใช่ค่ะ
เราพูดถึงการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันหน่อยไหม
ดีเลย เราก็ใกล้แล้วเนาะมันต้องเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าผู้สูงอายุก็60 ปีอัพไหมถ้าเรานับตามเนี่ย
เอายัง เกษียณอย่างนี้เหรอเออ
เกษียณแล้วก็รับเบี้ยผู้สูงอายุ
อา
ใช่ไหมก็ต้อง60 ปีขึ้นไป
งั้นอีกห่างไกล
เพราะฉะนั้นนี่ยังในวัยแบบคนทำงานอยู่
เออแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พอคนเนี่ยแบบมีลูกน้อยขึ้นน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบแก่ขึ้นแก่ขึ้นอีกหน่อยก็จะไม่มีเจนใหม่แล้วนะคะ
มันก็ลำบากเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
ใช่
สิ่งหนึ่งเลยที่ผู้สูงอายุควรจะต้องเตรียมตัวกันเอาไว้นะฮะคือต้องเตรียมตัวกันก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุ
อืม
คือการเก็บออม
ใช่ เออจริงเดี๋ยวแก่ไปลำบากนะ
ใช่ไหม แหมแต่ก็เข้าใจนะในสถานการณ์ปัจจุบันคนก็บอกว่าแหมจะกินทุกวันนี้
ยังลำบากเลยเออจะเอาที่ไหนเก็บล่ะ
นะเดือนยังชนเดือนอยู่เลย
จริง
หนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลย
โอ้โฮ
แล้วจะไปเก็บเงินเผื่อแก่ ดีมันก็ลำบากหน่อย
ข้าวยากหมากแพงอัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้นสูงขึ้นค่ะ
โอเค เรื่องนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะท่านผู้ชมฮะแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้ฟัง ก็คือภาครัฐเองเนี่ยเขาก็เตรียมการในประเด็นนี้นะ
อืม ค่ะ
ว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็ดำเนินงานในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ย 20-21 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กองบริหารการสาธารณสุขเขาก็เลยจัดประชุมเวิร์กช็อปปฏิบัติการสัมมนาระดับประเทศนะครับ
อืม
ของทางโครงการพัฒนารูปแบบบริการที่ไร้รอยต่อในระยะกึ่งเฉียบพลัน
อืม
สำหรับผู้สูงอายุก็เป็นในเชิงบริหารเชิงปฏิบัติการ
ค่ะ
ของกระทรวงสาธารณสุขเขาอะนะฮะก็ไปประชุมกันที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ตรงแจ้งวัฒนะแล้วมีการถ่ายทอดผ่านทาง Zoom Meeting ด้วย
อืม
เนื้อหาหลักใหญ่ใจความเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นายแพทย์กิติภูมิวังรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งท่านก็ไปเป็นประธานในการเปิดงานเปิดโครงการนะฮะท่านก็บอกว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยญี่ปุ่น
อือฮึ
วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจในประเด็นระบบบริการไร้รอยต่อในระยะกึ่งเฉียบพลันสำหรับผู้สูงอายุ ให้ความรู้แพทย์พยาบาลนักกายภาพและผู้ปฏิบัติงานให้บริการแก่ผู้สูงอายุได้เข้าใจถึงปัญหาสอดคล้องกับ Service Plan เรียนรู้ถึงวิธีการดูแลในปัญหาดังกล่าวที่ทันสมัยก้าวหน้าและก็สอดคล้องกับสภาวะการในประเทศไทยครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุ เพราะว่าญี่ปุ่นนี่ก็เป็นประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็มีผู้ที่สูงอายุคือเกิน 60ในจำนวนมากนะครับที่ญี่ปุ่นก็โดยใจกล้าก็ได้มีการสนับสนุนโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการ S-TOP นี่ก็คือ ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะการเจ็บป่วยนะเช่นโรคเส้นเลือดสมองแตกหรือไขสันหลังมันตีบตันอะไรเงี้ยนะโรคที่ต้องมีความพึ่งพาพวกนี้ก็ต้องการดูแลนะช่วงแรกอ่ะมันเป็นช่วงเฉียบพลันเนี่ยทางโรงพยาบาลใหญ่ก็อาจจะช่วยดูแลแหละแต่พ้นขีดอันตรายแต่เขายังไม่สามารถจะกลับไปใช้ชีวิตปกติมันต้องการการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นคำตอบอีกอันก็เรียกว่า intermediate care นะก็คือหมายว่าการดูแลหลังระยะเฉียบพลันซึ่งมีหลายรูปแบบนะอาจจะมาอยู่โรงพยาบาลหรือว่ามาเช้าไปเย็นกลับอะไรทำนองนี้กิจกรรมก็คือเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพเป็นหลักนะเพราะนั้นด้านร่างกายและจิตใจ อีกส่วนหนึ่งก็อยากให้มีการพัฒนานะในการดูแลผู้สูงอายุแบบเรียกว่า 60A นะ คือพวก active aging นะก็คือคนสูงอายุที่ยังมี เรียกว่ามี activity อะไรต่างๆได้นะพวกนี้ก็ ต้องพยายามคงสภาพนะไม่ให้เสื่อมเร็วนะเขาจะได้ใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอย่างไร นี่ก็เป็นการบ้านในการคุยสัมมนาในครั้งนี้ต่อไปด้วย ก็จะหมดเดือนตุลานะแต่ว่าก็เชื่อมั่นว่าทางใจกล้าคงสนับสนุนมาอีกนะครับก็คงเป็นรูปแบบที่หลังจากคุยวันนี้ว่า จะพัฒนาในรูปแบบไหนนะครับ คือการใจกล้าก็จะสนับสนุนงบประมาณนะก็เทคโนโลยี ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับประเทศที่ต้องการด้วยก็เข้าใจว่าวันนี้ก็คงเป็นบทสรุปแล้วก็คงจะมีการต่อเนื่องต่อไปครับ
ก็เรียกว่านำองค์ความรู้จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางไจก้าเขาก็สนับสนุนอยู่แล้วเป็นหน่วยงานของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่
แล้วพวกสถานพักฟื้นสถานพยาบาล หรือพอคนแก่แล้วอ่ะแล้วเขาไม่ได้อยากอยู่บ้านไม่ได้จะอยู่กับลูกหลานเขาก็ไปอยู่พวกสถานดูแลผู้สูงอายุของเอกชนนี่มีเยอะมากเลย
อืม ค่ะ ใช่หมายว่าญี่ปุ่นเขารองรับแบบตรงนี้นะไม่ว่าถนนหนทาง
ใช่
ทางเท้าต่างๆนะคะดีมากเลยค่ะ
เราก็จะเห็นเนี่ยผู้สูงอายุคนญี่ปุ่นเยอะนะ
ใช่
ที่เขามาใช้ชีวิตเกษียณที่ประเทศไทย
ใช่อยู่ทางเชียงใหม่เออน่ารักเลยอะ <chuckles>
นะเพราะว่าโอเคละ ค่าครองชีพที่ญี่ปุ่นแพงไง
ใช่
แล้วเงินที่เขาเงินเกษียณอ่ะเขาก็เอามาใช้จ่ายที่ประเทศไทยมันก็ใช้จ่ายแบบสบายๆเลย
ใช่เลยค่ะ
นะฮะ